สวัสดีจ้าสุภูสุคน วันนี้แม่น้อยพามาในวินเด้อพี่น้อง มาเที่ยวเวียนนา นี่พาตุสเตียนเลยนะ พาหน้ามาเที่ยวพี่น้อง มาหากินข้าวร้านไทยพร้อม มื้อนี้แดดดีพี่น้องจ้า งามงามพี่น้อง ในเมืองเวียนนาเด้อพี่น้อง มันนี่เป็นมันเขตนักท่องเที่ยว มาเที่ยวได้อค่ะเด้อ <coughs> มีโอกาสพาหน้า มาเที่ยว คุณพ่อกับลูกพี่น้องคนหลายหลาย เขาเจ้าบ่ใส่แมสเด้อพี่น้อง โปรดสังเกตดีๆเขาเจ้าบ่ใส่แมสเด้อมีหน่อยใส่ผู้เดียว บ่สนใจ หันใจบ่ออกก็แม่นข่อยละพี่น้อง คนหลายหลาย ผู้ใดอยากขี่ม้าผ้าอ้อมเมืองก็ขี่พี่น้องชั่วโมงละร้อยยูโร นี่ก็สิเป็นโบสถ์เด้อพี่น้อง โบสถ์ ถ้ามาหาเลาะกินข้าวกันพี่น้อง โอ้ยเมื่อย พ่อกับลูกย่างเร็วแท้ พามาหากินข้าวพี่น้อง ร้านไทยเด้อนี่เด้อ ภัตตาลา